คดีของน้องแตงโมเป็นคดีเดียวนะครับที่ผมบอกได้เลยครับ โอ้โหมีแต่ ไม่มีอะไรนะครับ ที่ไม่เป็นข้อพิรุธไม่มีอะไรที่เป็นข้อสงสัยนะครับ โอเคค่ะ นะครับแล้ววันนี้นะครับจำได้ไหมครับอ่า ทนายความนะครับบางคนออกมาบอกว่านะครับ อ่าออกมาบอกว่าอะไรครับบอกว่า เดี๋ยวนะครับหลังจากที่ศาลตัดสินเนี่ยนะครับอ่าศาลจะศาลศาลตัดสินแล้วเนี่ยจะปิดทุกประเด็นนะปิดทุกประเด็นข้อสงสัยนะครับ อ่าหลังจากที่ศาลตัดสินแล้วนะจะปิดทุกประเด็นข้อสงสัย ผมถามเลยครับตั้งแต่ศาลตัดสินมาวันที่ยี่สิบสามเนี่ยยี่สิบสามพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย ปิดทุกประเด็นข้อสงสัย หรือเปิดพิรุธข้อประเด็นทุกอย่างที่ประชาชนสงสัย นะ ปิดทุกประเด็นที่สังคมและประชาชนสงสัยหรือเปิดข้อพิรุธทุกประเด็นที่สังคมประชาชนและสังคมสงสัย มีอะไรบ้าง ที่หลังจากคำพิพากษาแล้ว สิ้นสงสัยของประชาชน หรือ หนักกว่าเข้าไปอีกมีแต่คำสงสัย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 มีแต่เรื่องสงสัยไม่มีเรื่องอะไรที่หาย หายสงสัยเหลือนี่เลยนะครับ คนกอดกันบนเรือผมไม่สงสัยครับ <laughs> เดี๋ยวนี้คนเรามันไม่มีความละอายผิดกันโต้งๆนี่แหละครับใครจะทำช่วยช่วยกันแตงโมจนฝ่าคนชั่วจะเข้าคุกคือผมว่านะครับมันไม่ได้ทำกันโต้งๆหรอกครับจริงๆเนี่ย มันอาจจะเป็นนิสัยของมัน มันเคยทำแบบนี้มาแต่เมื่อก่อนเนี่ย นะมันไม่มีโลกโซเชียลมันไม่มีโลกสื่อสารประชาชนยังเข้าถึงข้อมูลไม่ได้ประชาชนยังไม่สามารถออกมาวิพากษ์วิจารณ์ได้ประชาชนไม่สามารถออกมาติดตามได้พวกมันก็คิดว่าพวกมันทำอะไรก็ได้ นะอยากจะบิดเบือนอะไรก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้ อ่ามันก็เลยติดเป็นนิสัยติดเป็นสันดานมาหรือเปล่า แต่พอมาในยุคนี้มันลืมไปไงว่าประชาชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลแล้วประชาชนสามารถเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนก็ได้ประชาชนสามารถหาข้อมูลกันได้อะไรกันได้ มันลืมนึกไปไง นะครับมันยังเป็นพวกไอ้โบราณอยู่คิดว่าจะทำอะไรก็ได้มันคิดว่ามันเป็นข้าราชการเหมือนกับข้าราชการสมัยก่อนนะเป็นข้าราชการแล้วตัวใหญ่นะเป็นข้าราชการแล้วแม่ง กล้ามโตนะพูดกับประชาชนยังไงกูมึงอย่างเงี้ยประชาชนก็ต้องพูดมันครับผมแต่มันพูดกับเรากูมึง นะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วไงมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ ทำไม่เนียนด้วยครับอ่า ทำไม่เนียนนั่นแหละแล้วมันคิดว่าสิ่งที่มันทำน่ะจะไม่มีใครเอาผิดมันได้ไงผมถึงได้บอกไงวันเนี้ย ดี เอส ไอ ต้องทำให้เป็นบรรทัดฐาน เพราะถ้า ดี เอส ไอ ทำเป็นบรรทัดฐานปุ๊บอีกหน่อย นะเจ้าหน้าที่คนที่จะทุจริตแบบเนี้ยที่จะเอาอ่าเขาเรียกอะไรกฎหมายแบบเนี้ยมาช่วยเหลือพวกพ้องมันจะทำไม่ได้แล้วมันจะไม่กล้าทำ ขนาดจุจับได้แล้วว่าผิดมันยังทำตัวไม่สนใจ อ่าถูกจับว่าผิดมันยังทำตัวไม่สนใจเพราะมันยังไม่ถูกดำเนินคดีไงเพราะมันยังไม่ติดคุกไงมันก็เลยหน้าด้านไง โกหกตอแหลแถไปอย่างนั้นไอ้พวกนี้ก็ต้องบอกไง ต้องเอามันเข้าคุกต้องเอามันออกจากราชการ อย่าให้มันได้บำเหน็จบำนาญอย่าให้มันมารับราชการต่อไป ทุกอย่างมีแต่ช่องโยโหว่แต่มันก็แถไปเรื่อย ทุกอย่างมีแต่ช่องโหว่แต่มันก็แถไปเรื่อยไม่เป็นไรให้มันแถไปนะครับ เดี๋ยวรอให้ ดี เอส ไอ จัดการไง มันมีทุกยุคทุกสมัยแต่เดี๋ยวนี้ความรู้ข่าวสารสามารถหาได้แค่ปลายนิ้วถูกต้องครับ ผมบอกเลยครับตอนนี้นะครับที่มันออกมาดิ้นเนี่ยนะครับอ่ามันออกมาดิ้นเนี่ย ผมว่าก็เพราะมันรู้แล้วว่ามันจะไม่รอดหรือเปล่า มันรู้ว่าแล้วสิ่งที่มันทำเนี่ย มันต้องโดนแน่ จุดจบของมันเนี่ยคือคุกหรือเปล่า มันถึงได้ออกมาฟาดงวงฟาดงามันถึงได้ออกมาเต้นแรงเต้นกาขนาดนี้ แต่อย่างคดีบอสนะคะสุดท้ายคนโดนก็มีแค่อัยการสองคนนอกนั้นหลุด แต่อย่างคดีบอสนะครับนะคะสุดท้ายสองคนก็แค่อัยการอัยการสองคนนอกนั้นหลุด ก็ต้องดูนะครับว่านะครับ มันร่วมกันยังไงอะไรกันยังไงนะครับอ่า มันร่วมกันยังไงอะไรยังไงถูกถูกต้องไหมแต่ สำหรับผมผมมองว่าผมมองว่านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอะสมมตินะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำตรงไปตรงมาแต่มัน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 มาเปลี่ยนแปลงชั้นอัยการ นะครับ กติกไม่เห็นดิ้นเลย กติกไม่เห็นดิ้นเลย ทั้งอะไรแต่ผมเสียความรู้สึกเสียดายทนายฟาร์มมีโอกาสอะไรนะที่อาจารย์ประเทศบอกคนนั้นเป็นไงครับนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคือต้องบอกก่อนว่าคดีของบอสอะเราต้องบอกจริงๆแล้วคดีของบอสอะถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ย ในขั้นตอนของตำรวจอะไม่ได้มีปัญหามันมีปัญหาตรงขั้นตอนของอัยการ คดีของบอสนะ ขั้นตอนของตำรวจอะมันไม่ได้มีปัญหาแต่มันมีปัญหาตรงขั้นตอนของอัยการ เพราะตอนตอนเจ้าหน้าที่ทำทำสำนวนตำรวจขึ้นมาน่ะรู้สึกว่าความเร็วร้อยแปดสิบฝ่าร้อยร้อยแปดสิบฝ่าถูกต้องไหมแต่มาพอพอชั้นอัยการความเร็วเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือแค่ เจ็ดสิบเก้า กติกไม่เห็นดิ้นเลย กติกไม่เห็นดิ้นเลย ตั้งแต่สามปีที่แล้วผมก็ไม่เห็นกติกออกมาดิ้นครับ ตั้งแต่สามปีที่แล้วผมก็ไม่เห็นกติกออกมาดิ้นเลยครับ เพราะเขาก็ไม่รู้จะออกมาดิ้นทำไม คดีบอสตำรวจใหญ่ ยังไม่หลุดนะครับเห็นยังต้องประกันชั้นศาลอะไรประมาณนี้ใช่ครับการแชท ไอ จี ต้องเปิดใช้อินเทอร์เน็ตไหม ต้องเปิดครับ การแชท ไอ จี ต้องเปิดอินเทอร์เน็ตครับถ้าไม่เปิดอินเทอร์เน็ตแชทไม่ได้ครับ เอฟ ซี ตั้งแต่เรื่องน้องแตงโมแต่อายุมากไม่ได้คอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากครับ คือคดีบอสอะตอนเนี้ยที่ศาลตัดสินนะครับศาลตัดสินเนี่ย เฉพาะอัยการสองคนถูกต้องไหมแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจคนอื่นนะยังไม่พ้นนะครับ ยังมีการ อุทธรณ์อีกครับยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์อีก ขานั้นเห็นไปนะดิ้นตามเทคตามปาร์ตี้ใช่ติดตามคุณเอกขอบคุณครับ สำหรับคนนั้นอะผมคิดว่าเขาฉลาดนะครับเขาฉลาด นะครับที่จะไม่ออกมาตอบโต้อะไรอยู่เฉยๆก็เขาก็คือไงอ่ะเขาก็คงจะต้องใช้ชีวิตของเขาแหละแล้วเขาก็ คือกติกเนี่ย เขาไม่ได้ตอบโต้กับคนในโลกโซเชียล ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็ต้องยอมรับนะครับคนนี้นะครับตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยนะครับ คุณจ๊อบคุณโรเบิร์ตคุณกติกสามคนเนี่ย เขาไม่ได้ตอบโต้ในโลกโซเชียลสักเท่าไหร่นะครับ คุณปอกับคุณแซนเนี่ยคุณแซนเนี่ย จะออกมาบ่อยนะครับคุณแซนเนี่ยจะออกมาบ่อยคุณปอเนี่ย เขาก็ไม่ได้ออกมาอยู่แล้วนานๆเขาจะออกมาทีพอออกมาทีพอโดนฟาดกลับไปทีนี่ก็ พอโดนฟาดกลับไปทีก็เงียบไปนะครับโดนฟาดกลับไปทีก็เงียบไป นะครับแต่ส่วนคุณแซนเนี่ยนะครับเขาจะปากกล้าปากเกร่งนะครับอ่าเขาก็ จะเหงามั้งเขาน่าจะเหงาหรือเปล่าเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าคุณแซนทำอะไรนะครับก็อาจจะเลี้ยงสุนัขเลี้ยงนกเลี้ยงงูอะไรเงี้ยก็เลยเหงา ก็เลยหาคนในโลกโซเชียลทีนี้เข้ามาในโลกโซเชียลอ่าอยากได้คนคุยนะครับเป็นกันเองเป็น เอฟ ซี อย่างงู้นงี้ก็มีแต่คน เข้ามาทีไรก็มีแต่คนเกลียดมีแต่คนด่ามีแต่คนว่านะครับอ่าพอโดนพอโดนว่าโดนอะไรตัวเองก็อยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้นะครับตัวเองก็หงุดหงิดงุ่นง่านก็เลยสวนกลับด่าไปด่ากลับอ้าวกลายเป็นจุดพลุขึ้นมาเลย เหงาแล้วดูออกประมาณนั้นประมาณนั้นเหงาเหงาอ่าเหงา แล้วพอเข้าไปปุ๊บแทนที่จะอ่าแทนที่คนที่ไม่ชอบตัวเองเนี่ยจะใช้เหตุและผลคุยอธิบาย ให้คนเข้าใจเปล่านะครับอ่าแซะด่า อ่าอยู่แค่เนี้ยนะครับแซะด่าอ่า หาว่าเขาโง่มั่งหาว่าเขานี่มั่งนะครับ หนุ่มผมยาวเหงานะครับปอแรกๆไม่กล้าออก น่าจะติดรอลงอาญาใช่ครับเขาเขาเขารอลงอาญาสามปีไง นะครับที่เขาไม่ออกมาเพราะเขารอลงอาญาแต่พอพ้นรอลงอาญาเขาก็เลยออกมาไง แต่เชื่อเถอะครับผมบอกเลยครับว่า เดี๋ยวหลังจาก ดี เอส ไอ สรุปหรือหลังจาก ดี เอส ไอ ได้ข้อมูลอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องออกมาดิ้นกันอีก เดี๋ยวเขาต้องออกมาดิ้นกันอีกเดี๋ยวเขาต้องออกมานี่กันอีก เพราะตอนเนี้ย เขาก็ยังคิดว่านะมันจบแล้วอะไรแล้ว นะ และเขากำลังกำลังดูท่าทีอยู่นะว่า ดี เอส ไอ จะไปทางไหนจะไปแนวไหน และก็คิดว่า อันนี้ผมเดานะผมเดานะน่าจะมีการใช้พลัง เพื่อให้ ดี เอส ไอ หยุด ดำเนินการหยุดการสอบสวน นะครับหยุดดำเนินการหยุดการสอบสวนตอนนี้เขาน่าจะใช้กำลังภายในเป็นอย่างมากเพื่อจะยุติเรื่องนี้ให้ได้ ครั้งแรกออกมาเกาะสิบวิแล้วหายเลยงานนี้จุกกูรู้ล้มไม่ได้ งานนี้จุกกู ล้มไม่ได้คืออะไรไม่เข้าใจ อะ คือตอนนี้ผมว่าเชื่อแต่ครับว่าเขาพยายามที่จะให้ ดี เอส ไอ หยุดคดีนี้ดำเนินคดีนี้อะไรอย่างเงี้ยโดย ขู่ทุกอย่างนะครับพูดดีๆก็ไม่นี่ก็ใช้วิธีการขู่นะครับใช้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทั้งๆที่จริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยครับเอาสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาขู่ว่า ดี เอส ไอ ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ยอมหรอกเดี๋ยวตอนนี้ตำรวจจะก็เอามาลุยกันมานะครับลุยกันมาไม่ได้กลัวอยู่แล้ว ถ้าแอนนาตอบแชท ไอ จี ของแตงโมแสดงว่าเครื่องแตงโมต้องเปิด ใช่หรือไม่ อ่าถามว่า คืออย่างนี้ครับ คือถ้าแอนนานะสมมติ สมมติเครื่องผมปิด คุณคุณเป็นคนส่ง ไอ จี ให้ผม เครื่องผมปิดอยู่ถามว่าส่งมาได้ไหมได้แต่ผมอ่านไม่ได้ ผมจะอ่านต่อเมื่อผมเปิดอินเทอร์เน็ตหรือเปิดโทรศัพท์เท่านั้น แต่ถามว่าแอนนาเขาส่งไปได้ไหมได้ มีปัญหาก็คือภาคหนึ่งภาคเดียวแหละนะครับคือสมมุตินะครับแอนนาส่งไปให้กติกไอ้ส่งไปให้แตงโมได้ไหมแอนนาส่งไปได้ครับแอนนาส่งไปได้ แต่ ถ้าเกิดฝั่งของ ฝั่งของแตงโม ปิดเครื่อง ปิดเครื่องนะหรือไม่ได้เปิดสัญญาณโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่ นะไม่ได้ปิดปิดไม่ได้เปิดสัญญาณสัญญาณโทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะขึ้นว่ายังไม่ได้อ่านนะ จนฝ่าทางนู้นน่ะจะอ่านแต่ส่งไปได้แอนนาส่งไปได้ แต่ แตงโมจะตอบกลับได้แตงโมต้องเปิดเครื่องและเปิดสัญญาณโทรศัพท์ ที่แตงโมอ่า ไอ จี ของแตงโมเนี่ยตอบกลับแป๊บๆเนี่ย นะครับตอบกลับแป๊บๆเนี่ยก็คือหนึ่ง หนึ่งก็คือเปิดจากเครื่องของแตงโมเอง ใช้สัญญาณจากเครื่องแตงโมเองหรือ เอา account ไอ จี ของน้องแตงโม ไปเข้าเครื่องอื่น นึกออกป่ะ อ่า คือเครื่องน้องแตงโมปิดอยู่นะปิดอยู่ แต่ มีเครื่องเครื่องหนึ่ง เข้า account ไอ จี ของน้องแตงโม แล้วเป็นคนตอบอันนี้ก็ได้ ผมถึงได้บอกไงว่าไอ้ตรงตอบแป๊บๆเนี่ยนะทางเจ้าหน้าที่เขามีการเช็คหรือเปล่า ว่าขณะนั้น ไอ จี ของน้องแตงโม โผล่มาจากเครื่องไหนเครื่องไหนเป็นคนล็อกอินแล้วเครื่องไหนเป็นคนส่งคำว่าแป๊บแป๊บ เรื่องโทรศัพท์นี่งงสรุปมันเป็นยังไงมีโทรศัพท์สองเครื่องแต่รายทำไมดันเป็นรายเดียวกัน อ่าตอนนี้รุ้นนะครับปปชนะครับและก็คุณลีปปชไว้ใจบ่ได้บ่ได้ คืออย่างนี้ครับ ตอนนี้นะครับอ่าเครื่องโทรศัพท์หนึ่งเครื่องงงสรุปเป็นยังไงมีโทรศัพท์สองเครื่องแต่ลายทำไมดันเป็นลายเดียวกันตอนนี้ทำได้ครับ สมัยก่อน หนึ่งเครื่อง นะครับโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ต่อหนึ่งเบอร์ นะครับ หนึ่งเครื่องต่อหนึ่งรายถูกต้องไหมฮะ แต่ตอนนี้มันมี สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสมมติผมเนี่ยเองเนี่ยเนี่ยผมสองเครื่องเห็นไหมอันนี้ผมสองเครื่อง เครื่องที่ไลฟ์สดเนี่ยเครื่องหนึ่งเครื่องผมเครื่องหนึ่งแต่ ไลน์ ไอ ดี เดียวกัน ไลน์ ไอ ดี เดียวกันเนื่องจากว่ามันมีระบบให้ให้สามารถที่จะอันนี้เป็นไลน์หลักอันนี้เป็นไลน์รอง เครื่องนี้เป็นไลน์หลัก แต่อีกเครื่องที่ผมไลฟ์สดเนี่ยเป็นไลน์รอง นะครับ ฮิปโปโท ยี่สิบจุดสองหก พี่เดฟทักไป ยี่สิบจุด สามหก กติกโท ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ แอนนาทักไป ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก แตงโมตอบเวลา ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง อ่า เดี๋ยวนี้มีข่าวค่ะสามารถใช้สองสองรายถูกต้องครับ ถูกต้องครับสมัยก่อนไม่ได้ครับแต่สมัยนี้ได้แล้วนะครับใช้รายเดียวกันเนี่ยแหละ นะครับแต่ใช้สองเครื่อง แต่เบอร์โทรศัพท์ เบอร์สองเบอร์ใช้รายเดียวไม่ได้ รายเดียวใช้สองเบอร์ก็ไม่ได้ โทรศัพท์สัญญาณหาย ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ นะครับสัญญาณอ่าเปิดสัญญาณ ยี่สิบจุดหนึ่งเก้า สามชั่วโมงกับเก้านาทีก็นี่แหละครับผมถึงได้บอกไงว่า ไอ้ประเด็นเนี้ยนะประเด็นเนี้ยผมตั้งคำถามถึงเจ้าหน้าที่ไง ว่า คุณเอาโทรศัพท์ไปตรวจสอบหรือเปล่า คุณเอาอินสตาแกรมของน้องเนี่ยตรวจสอบหรือเปล่า ว่านะครับเช่นช่วงเวลา ยี่สิบจุดสามหก เนี่ยไอ้ ฮิปโปโทรเนี่ย ยี่สิบจุดสองหก เนี่ย โทรและฮิปโปบอกมีคนรับ และเป็นเสียงของแตงโม คุณกำลังคุณตรวจสอบหรือเปล่าว่ารายเนี้ย รายเนี่ย รับโดยเครื่องของน้องแตงโมหรือเปล่า พี่เดฟทักไปในเวลา ยี่สิบจุดสามหก เนี่ยแล้วมีการตอบกับพี่เดฟเนี่ย มีการเช็คหรือเปล่าว่ารายเนี่ย ส่งมาจากเครื่องไหน นะครับสมมตินะครับผมใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักแล้วเป็นเครื่องรอง เวลาที่ ใช้เครื่องหลักส่งมันก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งว่าเครื่องนี้เป็นคนส่งไปและผมใช้เครื่องรองส่งมันก็จะเป็นเครื่องเครื่องข้อมูลของเครื่องรองว่าเครื่องรองเป็นคนส่ง เหมือนกันว่าไอ้ประเด็นเนี้ยเขามีการตรวจสอบตรงนี้หรือเปล่า กติกโทรหาเวลา ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ อันเนี้ยโทรไม่ติด นะแล้วแอนนาทักไปเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหกเนี่ยแล้วโมตอบเวลา ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง เนี่ย ที่โมตอบมาเนี่ย เครื่องไหนเป็นคนตอบ เครื่องหลักของน้องแตงโมหรือเครื่องอื่น ในการตอบอันเนี้ยผมกำลังตั้งข้อคำถามว่าเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบหรือเปล่า ข้อมูลเชิงลึกมากครับ หนึ่งเครื่องสองรายแต่ต้องสองเบอร์ อ่า อันนี้ตอนนี้นะครับตามข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะครับมันมีอ่า ยี่สิบสองจุดสองหนึ่งถ้าเครื่องแตงโมโมเปิดใช้ ตอน ไอ จี ตำแหน่งเรือ ยี่สิบสองจุดสองหนึ่ง อยู่แถวไหน สถานีสัญญาณแถวนั้นก็ต้องมีบันทึก ก็นั่นแหละครับผมถึงได้ตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบหรือเปล่าไง เจ้าหน้าที่มีการตรวจสอบหรือเปล่า และในการตรวจสอบเนี่ย เอาแต่ฝั่ง ของแอนนา มาแต่ไม่ได้ตรวจสอบของฝั่งน้องแตงโมหรือเปล่าว่าที่น้องแตงโมตอบอะ ตอบจากเครื่องเครื่องตัวเองหรือเปล่า ยี่สิบสองจุดสองสอง จี พี เอส แทงนิ่งอยู่แถวจรัญเก้าสิบสอง อ่าอันเนี้ย คือตอนเนี้ยนะครับอ่า เขาเอาอะไรครับ คือวันเนี้ยผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีข้อมูลออกมา ว่า โทรศัพท์สัญญาณหายไป ตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ จนถึงเวลา ยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า สัญญาณโทรศัพท์หายไปถูกต้องไหมเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยสัญญาณโทรศัพท์แสดงว่าข้อมูลนี้เท็จข้อมูลนี้ไม่จริงนะข้อมูลนี้มโนบางแจ็คหลอกแล้วแหละบางแจ็คอย่างงู้นอย่างนี้เพราะเวลา ยี่สิบจุดสาม ยี่สิบ จุดสองหกนะพี่โปยังโทรหาอยู่เลยนะยี่สิบจุดสามหกพี่เดชจะโทรหาอยู่เลยนะอ่าเวลายี่สิบสองจุดสองหนึ่งเนี่ยนะอ่ายี่สิบจุดสองหนึ่งเนี่ยแตงโมยังตอบ ยังตอบอ่าแอนนาอยู่เลย แล้วโทรศัพท์มันจะปิดสัญญาณไปได้ยังไง นี่คือสิ่งที่เขาเขาเขาออกมาโต้ว่าเป็นแบบนี้ แต่พอเราไปดูอีกทีนึงเนี่ยครับเราไปดูข้อมูลเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ครับที่โทรศัพท์ของน้องแตงโมเนี่ยจะหาสัญญาณหายไปตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ จนถึงเวลา ยี่สิบสามจุดหนึ่งเก้า เนี่ยสามชั่วโมงเนี่ย แต่ การที่วันนี้ฮิปโปโทรหาเนี่ยถามว่าโทรหาได้ไหมหาได้เพราะเอาเครื่องอื่นไงที่ไม่ใช่เครื่องของน้องแตงโมอ่ะแต่เข้าไลน์ของน้องแตงโมหรือเปล่า อ่าแล้วเอาเครื่องนับอื่นเนี่ยตอบ ไลน์ของน้องแตงโมหรือเปล่า เอาเครื่องอื่นเข้า ไอ จี ของน้องแตงโมหรือเปล่าในการตอบ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าง่ายๆเลย โทรศัพท์ผมปิดสัญญาณไม่มีแต่ผมเอาโน้ตบุ๊กเข้า ไอ จี ตอบได้ไหมล่ะ ก็ตอบได้ไง จริงป่ะ ผมเอา iPad เข้า ไอ จี ตอบได้ไหมล่ะก็ตอบได้ไงผมเอาเครื่องของแฟนผมเข้า ไอ จี ผมตอบได้ไหมล่ะแต่เครื่องผมปิดอยู่นะ พอมาเช็คปุ๊บเครื่องผมปิด มาเช็คปุ๊บเครื่องผมปิด แต่ผมใช้โน้ตบุ๊กตอบอะ ถามว่าได้ไหมได้ครับถ้าเกิดไลน์นั้นนะ คุณนะใส่อีเมลแล้วอะไรไว้แล้วคุณไป login อีกเครื่องหนึ่งได้ คุณสามารถไป login อีกเครื่องหนึ่งได้แต่เครื่องนี้ก็จะหลุดทันทีนะเครื่องนี้ สมมติ อ่าสมมตินะครับเครื่องนี้คุณหายไป แล้วคุณน่ะจำ รหัสจำเมลได้คุณก็ไปเข้าอีกเครื่องหนึ่งเครื่องนี้จะหลุดทันที ไลน์คุณจะย้ายไปอยู่อีกเครื่องหนึ่งทันที อ่าคุณนิ่งหรือเปล่าครับพี่เอกส่วน ไอ จี สามารถใช้ได้กับเครื่องเล่นนะ ต่อหนึ่ง user ครับ อ่า เข้าจากคอมได้แล้วไลน์ก็เข้าจากคอมได้ อ่า ไลน์เนี่ยก็เข้าจากคอมได้ และอย่างที่ผมบอกว่าเครื่องนี้ นะผมหาย เครื่องผมหายไปเลย ถูกป่ะแต่ผมสามารถเข้าไลน์ของผมได้เพราะผมจำอีเมลและ password ที่ผมตั้งเอาไว้ ผมก็มาเข้าไอไลน์แล้วผมก็ใส่ เมลของผมใส่ password ของผม ไลน์ผมก็จะไปอยู่เครื่องใหม่แล้วแค่นี้เอง